โดยเฉพาะเรื่องมูลค่าตลาดที่ดูจะนำหน้าเศรษฐกิจจริงไปพอสมควร แล้วพอเรามองกลับมาที่บ้านเราล่ะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีความเชื่อมโยงหรือความเสี่ยงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เห็นเห็นมีรายงานจากรอยเตอร์สเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาใช้คำว่าเศรษฐกิจไทยกำลัง peters หรือแบบสั่นคลอนจากความไม่แน่นอนทางการเมือง
ครับผม ความไม่แน่นอนทางการเมืองนี่เอ่อเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ เพราะว่ามันกระทบโดยตรงเลยต่อความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นเหมือนอืมน้ำมันหล่อลื่นของระบบเศรษฐกิจเลยนะครับ ทั้งความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่จะเอาเงินเข้ามาลงทุนสร้างงานสร้างการเติบโต แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเองที่จะจับจ่ายใช้สอย
ค่ะสำคัญมากจริงๆ
พอความเชื่อมั่นมันลดลง การลงทุนการบริโภคมันก็ชะลอตัวตาม ซึ่งอาจจะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ก็ยังเปราะบางอยู่แล้วเนี่ย มันสะดุดลงได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็ประกอบกับข้อมูลจาก Nation Thailand ที่ชี้ว่าการถือครองหุ้นไทย โดยนักลงทุนต่างชาติลดลงเหลือราวๆ สี่จุดสี่ ล้านล้านบาท
อืม ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนหนึ่งของความเชื่อมั่นที่ลดลง หรือการที่นักลงทุนอาจจะย้ายเงินทุนไปยังตลาดอื่นที่เขามองว่ามีความแน่นอนมากกว่าในช่วงนั้นนะครับ